Lights, camera, action.
สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้า Nitta at USA เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ป้านิดสิพามากินตำกล้วยจ้าตำกล้วยแซ่บๆใส่ใส่หยังแน่ล่ะใส่บะเขือตำกล้วยใส่บะเขือก็มีผักกับแค่อันผักกระถินเนาะค่ะผักกระถินอยู่หลังบ้านพอดีเขาเกิดกำลังสีฝักอ่อนๆงามๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีแรดิชน้ำค่ะมาเด้อมาเด้อมากินตำกล้วยกับป้านิดแซ่บนัวพอดีป้านิดได้อันกล้วยมากับมาจากร้านอินเดียไหมคะเพื่อนๆได้มาจากร้านอินเดียอยู่สามสี่ลูกนี่แหละเนี่ยเพิ่งสิตำกินไปซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะบ่อยากถิ่มไว้โดนคันถิ่มไว้โดนนี่มันสีมันสีดำไหมกล้วยไหมคะอืมแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะคำใหญ่ๆบ่มีเครื่องหลายเดี๋ยวรอบหน้าใส่หมูย่อน้ำค่ะปนิดบ่ได้มานั่งส่วนคุยโดนหรอกค่ะจริงๆนะร้านนั้นเองร้านอินเดียนะมีกล้วยมาขายซุมื้อซุมื้อเด้ค่ะที่ไปอืมแซ่บหลายค่ะทุกคน ให้เบิ่งหน้าตาใกล้ สีสันอาจสิบ่จัดจ้าน แต่รสชาติได้ค่ะเพื่อนๆ รสชาติได้ ตอนนี้อยู่อเมริกา สี่โมงครึ่ง สี่โมงแลงครึ่งค่ะ ฝน สิเข้าฤดูฝนแล้วเนาะ ฝนก็สิตกประมาณยามยามบ่ายๆจังซี้ สิออกไปไสก็ลำบากต้อง เช็คฟ้าเช็คฝนก่อนค่ะเพื่อนๆ พอดีนั่ง เบิ่งหนังแขกไหมคะ ช่วงนี้เห็นหนังอัน อยู่ใน TikTok ไหม คังคุไบ มาสร้างมาฮิตแท้ ก็เลยลอง search เบิ่ง ใน YouTube มีบ่มีภาคภาษาไทยไหม ผู้ใดมีกะส่งลิงก์มาให้ปานิดเบิ่งแหน่เด้อ คังคุไบว่าซั่น บัดนี้เอาไปมา เป็นตะม่วนอยู่ดอก ก็เลยเห็นหนังเรื่องนึงอัน หนังเรื่องอีหยังก็เนาะ ศึกมหาราชันภาคหนึ่งว่าซั่น หนังแขก ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ เอาสองชั่วโมง ได้ประมาณครึ่งเรื่องปานนี้ก็ได้หิว อยากกินส้ม ก่อนฝนสิมาตกนี่ แดดมันร้อนนะนะก็เลยอยากกินส้ม อยากกินส้มหิวปาน วัยรุ่น มาเด้อมาเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่มากินกับปานิดเด้อ ตำลูกนึงน้อยๆประมาณกำปั้นนี่แหละค่ะ ตำ sample ซื่อๆบ่ได้ตำโดน บ่ได้กินตำกล้วยโดนนี่เลยล่ะ บ่ตำก็ห้าปี เดี๋ยวรออีกประมาณ สักสองสามอาทิตย์ อาทิตย์นึงก็สิแก้ได้ได้พอดี สิไปซื้อมาอีกมาตำ เฮ้ย เผ็ดจ้า ขาดบ่ได้คือ น้ำ อนุพาเมอร์ ปานี้ผสมไว้เลย อัน sweet tea กับอันน้ำเลมอนเนด ผู้ใดอยากได้หวานก็ใส่เครื่องเครื่องค่ะ ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ สิติดใจเด้ คันผู้ใดเฮ็ดกินเองคือต้ม ต้มน้ำชา ร้อยน้ำมันเย็น ผสมใส่แช่ตู้เย็นกินน้ำร้อนแซ่บ ผู้ใดได้เบิ่งหนัง คังคุไบแล้วก็ มีลิงก์หยังก็ส่งมาให้ปานิดเบิ่งนำแหน่เด้อ ผู้ใดข้อหนังแขก หนังจีนหนังไทยส่งมาให้ปานิดเลย ลิงก์ มักเบิ่ง เบิ่งได้ทุกประเทศค่ะ ว่าแต่มีซับ ว่าแต่มีซับไทยซับภาษาอังกฤษ คลิปนี้ ปานิดขอเคลียร์จานก่อนเด้อค่ะ จัดการให้เบิดก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เขามาทักทายปานิดเด้อค่ะเด้อ บ่มีอย่างหลายคลิปนี่แม่มาทักทาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ บาย